คลื่นแรงมากเลยวันนี้เราไปดูไปเสี่ยงดูว่าจะใสเปล่าคลื่นขนาดนี้ บรรยากาศยังสวยแล้วก็เยี่ยมเหมือนเดิมธรรมชาติสุดๆแล้วถ้าเป็นแบบนี้ถ้ามีปลาขึ้นก็สวยเลยแหละครับ หมายก็ดีเลยเป็นป่าผักบุ้งด้านข้างๆ อย่างน้อยก็ไม่แห้วแล้วครับวันนี้ กระสูบครับ <laughs> กว่าจะหาตัวได้สวัสดีครับ หลังจากที่ ผมไม่ได้ออกมาดำยิงปลามานานวันนี้ก็ ถือโอกาสได้แวะมาพักผ่อนมาเที่ยวสักหน่อย วันนี้ออกมาดูอ่างเก็บน้ำเขื่อนลำปลายมาศครับวันนี้ไม่ได้มา เขื่อนนี้2 ปีแล้ว ไม่ได้มาปี2 ปีแล้วเขื่อนนี้ไม่ได้ลงสักทีเพราะว่าเขื่อนนี้น้ำมันเป็นเขื่อนที่รับน้ำจากขุนเขาจากเขาครับจากเทือกเขาหลายๆหลายๆช่องทีนี้น้ำมันขุ่นมันไม่ค่อยใสโทรถามทางทีมงานทำอะไรเขาบอกว่าน้ำไม่ค่อยใสก็เลยไม่ได้มาสักที วันนี้ก็ใส มาดูสักหน่อย จะใสจะขุ่นก็เดี๋ยวต้องไปดูกันแต่วันนี้ลมแรงมากเลย คลื่นก็แรงลมก็แรงแล้วก็น้ำก็ลดกว่า ปี2 ปีที่ผมมารอบที่แล้วไปเดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะใสจะขุ่นวันนี้ก็มากับพานดิตครับพานดิตกำลังเปลี่ยนชุดอยู่ ไม่ได้เจอไม่ออกดำยิงปลากันมานาน ไปครับหลังจากที่หายกันมานานก็ ไปดูไปชมกันหน่อยไปเชียร์กันหน่อยว่ามันจะมีไหมไปครับไปลุ้นกัน อันนี้ ไปเดี๋ยววันนี้ หมายนี้มันจะเป็นหมายปลาชะโดกับปลากระสูบซะเยอะตั้งใจจะมาดูปลาชะโดกับปลากระสูบ มันจะพอได้ยิงได้ลั่นพอได้หายคันมือเปล่า ไปครับไปเดี๋ยวเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปเจอกันเลย นั่งเรือเข้าหมายเหมือนเดิมครับ
อย่าลืมกดกระดิ่ง กดติดตาม กดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้ว วันนี้จะพาออกไปดำยิงปลาครับไปดูด้วยกัน ดูคลื่นครับวันนี้ โอ้ยคลื่นแรงมากเลยพี่ คลื่นแรงมากเลยครับวันนี้ คลื่นแรงมากเลยวันนี้เรา ไปดูไปเสี่ยงดูว่าจะใสเปล่าคลื่นขนาดนี้ วิธีที่เราขับเรือฝ่าคลื่นเราจะใช้วิธีการ <coughs> ขับเรือ ใช้หัวเรือตัดกับลูกคลื่นไปครับ ฝั่งขวามือที่มองเห็น ฝั่งขวามือที่มองเห็นจะเป็นสันเขื่อนแต่วันนี้เราไม่ได้ไปสันเขื่อนเราจะเปลี่ยนเราจะขับเตลิดสันเขื่อนไปแล้วก็ไปเข้าอีกหมายหนึ่งเขาเรียกว่าคลองกลุ่มครับ หลังจากที่ไม่ได้เข้ามานานครับ บรรยากาศยังสวยเหมือนเดิมครับ เขื่อน ลำปลายมาศเขื่อนแห่งนี้ บรรยากาศยังสวยแล้วก็เยี่ยมเหมือนเดิมธรรมชาติสุดๆครับวันนี้ อ่างนี้ผมมารอบ 2-3 ปีที่แล้ว2 ปีที่แล้วหรือเปล่าเนี่ย น้ำยังพอมองเห็นแต่วันนี้เข้ามาก็ น่า จะเห็น ส่วนจะเห็นไกลเห็นใกล้กันเดี๋ยวไปดูกัน ไปลงไปเสี่ยงกันครับ ไปครับไป หมายแล้วครับที่ตั้งใจจะลงมาดำกันทุกทีผมมาจะขึ้นไปด้านบนอีก น้ำจะเต็มคลองเลยแต่มารอบนี้น้ำมีแต่หญ้า <laughs> มีแต่ป่าหญ้าป่าผักบุ้ง เต็มเลย แต่มันก็สวยครับหมายก็ดีอยู่แต่ไม่รู้ปลามันจะขึ้นมาให้ไหมเพราะว่าน้ำสงสัยว่าปีนี้น้ำมันจะ ปีนี้ก่อนฤดูน้ำลงมา มันน่าจะแห้งมาก แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้ามันแห้งมากก็กลัวเขาลงมาล้อมดาง ล้อมตะข่ายหาปลา ไปดูกัน มาแล้วต้องไปดูครับไปลุ้นกันแต่ก็ถ้าเป็นแบบนี้ถ้ามีปลาขึ้นก็สวยเลยแหละครับ หมายก็ดีเลยเป็นป่าผักบุ้งด้านข้างๆอันดิดพร้อมแล้วผมพร้อมแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนชุดแล้วก็เจอกันในน้ำเลยไปครับไปลุยกันบรรยากาศสวยครับชิดธรรมชาติครับวันนี้ อึดแรกที่ดำลงไปเป็นการ ลองดูสีน้ำแต่ตรงนี้น้ำก็พอมองเห็นครับแต่ว่า ถ้าลงไปลึกกว่านี้ มันจะมอง ยากกว่านี้เลยมองน้ำจะขุ่นกว่านี้ ปกติคนเราที่ดำน้ำตอนแรกที่ลง แรกๆมันจะยังไม่อึดยังหายใจยังไม่อึด เพราะว่าร่างกายเราปรับตัวยังไม่ได้ครับ แบบนี้ต้องดำซุ่มอย่างเดียวครับดำไหลไม่ได้เลย มองไม่เห็น ดาบออกยากอีกแล้ว นานทีมาก็มาเจอน้ำออกยากเลย ไปลองดูกันสักหน่อยครับ ไอ้ตรงที่ผมลงดำมันจะเป็นขอบร่องคลองครับฝั่ง เลยชายป่ามาก็จะลึกหน่อยจะเป็นคลองเก่าที่ว่า น้ำไหล ออกมาจากเหลี่ยมเขาจะเป็นร่องคลองเลยน้ำจะลึกแต่ตรงขอบนี่จะไม่เท่าไหร่ ตรงนี้แต่ก่อนน้ำน่าจะแห้งเพราะว่า ต้น วัชพืชเพิ่งขึ้นมา ผมก็ใช้วิธีตีน้ำเรียกปลาเหมือนเช่นเคยครับ ดำลงไปเหมือนเดิมครับเผื่อจะมีปลากระสูบตัวโตเข้ามาเมื่อกี้ดำลงไปอึดแรกเจอปลากระสูบแต่มันตัวไม่โตเป็นปลากระสูบตัวเล็กๆแต่ตัวโตยังไม่เจอเลยครับช่วงนี้ ลงอุดนี้ผมก็ ตัดสินใจเปลี่ยนหมายครับ เพราะว่า ตรงนี้น้ำมันขุ่นเลยขยับออกมาจาก ด้านนอกปากทางเข้าอ่าวใหม่ เหนื่อยเลยวันนี้ ตรงนี้จะเป็น ต้นบัวต้นวัชพืชต้นสลัด แต่ปีนี้มันมาอย่างไงไม่รู้ สวยเลยตรงนี้ถ้ามีปลาเยอะๆนี่จะ สวยเลย น้ำตรงนี้ก็พอมองเห็นได้ดีเลย เหมือนเดิมครับนอนรอ นั่นครับกระสูบจะเป็นตัวเล็กๆครับไม่มีตัวโตเข้ามาเลยมีแต่ตัวเล็กๆตัวไม่ค่อยโต ไม้สวยครับตรงนี้ แต่ไม่มีตัวโตเลยครับมีแต่กระสูบตัวเล็กๆเท่านิ้วสองนิ้วดิ มีแต่ลูกเบบี เหมือนเดิมครับ ขยับลงมาจากที่เดิมนิดนิดนึงแล้วก็ ดำลงไปเหมือนเดิมตามป่าสลาย หาช่องสวยๆที่พอเราจะ ซุ่มได้ครับ มันน่าจะมีตัว หมายแบบนี้มันน่าจะมีตัว <coughs> น่าจะมีปลากระสูบ มาแล้วครับนักกระสูบตัวสวยครับใช้ได้ครับ อย่างน้อยก็ไม่แห้วแล้วครับวันนี้ ไปติดตามกันต่อไปเลยครับ อย่างน้อยก็ไม่แห้วแล้วครับวันนี้ กระสูบครับ <laughs> กว่าจะหาตัวได้โอ้ ไปต่อครับ เห็นไหมครับเมื่อกี้ยิงไม่ทันครับ ว่ายวนไปวนมาจนผมเบื่อหมดลมหายใจเลยขึ้นนะ เอาใหม่ครับเอาใหม่ มาแล้วครับชะโดครับ ช็อตนี้เป็นชะโดครับ เข้ามาแล้วออกไปออกไปแล้วเข้ามาใหม่ เห็นลางๆแล้วก็ยิงเลย มีกระสูบตัวโตมาตัวหนึ่งเมื่อกี้ แต่ผมยิงไม่ทันครับ เข้ามาด้านข้างเลยแต่ <laughs> ยิงไม่ทันเลย เอาใหม่เอาใหม่ กลับแล้วครับขึ้นน้ำแล้วตอนนี้ก็เย็นแล้ว วันนี้อ่างนี้ไม่ได้มาในระยะเวลา2 ปีปี2 ปีมาวันนี้ก็ยังเหมือนเดิม เหมือนเดิมคือว่ายังขุ่นเหมือนเดิมครับน้ำไม่ค่อยใสสักทีเลย ปีที่ผมมาแต่ก่อนน้ำมันขึ้นถึงชายป่าฝั่งนู้นตอนนี้น้ำมันแห้ง2 ปีแล้ว ทีนี้น้ำมันมองไม่เห็นเลยน้ำมันขุ่นหาตัวปลายากมากครับ ไม่เหมือนช่วงน้ำหลากขึ้นแต่ก่อน หาปลายากมากเลย พอได้ลั่นครับผม ปลากระสูบกับชะโด ตัวไม่ค่อยโตเท่าไหร่ พอได้แก้เหงาครับ หายคันมือว่าไงพันดิษ ยังไง <laughs> เกือบเป้า ไปไม่เป็นไรครับ วันนี้ถือว่าเป็นการออกมาเช็คหมายกันบ้างแล้วก็ มาผ่อนคลายครับ ชาร์จแบตหน่อยจากหลังจากทำงานมานาน เราก็ ให้รางวัลชีวิตหน่อย ชิดธรรมชาติสักนิดครับ ไปเดี๋ยว คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ คลิปนี้ ไม่แห้วนะครับ